แม่นแนวใดอีกแม่นแนวใดอีกพ่อใหญ่คำผาน
อ้าวแม่นหยังอีกล่ะ
เปิดเต็นท์เขาเจ้าเข้าไปโดยที่บ่ได้รับอนุญาตยาสหาเหตุยาสหาธรรมด้วยพี่น้องเอ้ยล่าสุดส่งกำลังใจน้องแก้มปนัดดาศิลปินของสาวน้อยลำเพิ่นโชว์เพิ่นเปิดเต็นท์เข้าไปพ่อใหญ่ผานจักว่าแม่นผู้ใดเปิดเข้าไปว่าขายปลาท่องโกว่าซั่นอ่ะว่า
อืม ว่า โอ้ย
อ่ะแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังเนาะพี่น้องเนาะทักทายเอฟ
อืม
ซี แฟนคลับคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาภาคนโกสุริโยบ้านทาคันเฮ็ดแนวนี้บ่เข้าท่าแล้วล่ะคันว่า
แม่นบ่
แม่น
อืมข่อยก็ว่าคือเจ้าดอกให้ผ่าน
อืม
บางคนเพิ่นว่าโอ้ยคือบ่ทรีนส่งออกมาเลยเพิ่นว่าจั่งซี้
เอาๆเหตุการณ์เป็นจั่งใดแหน่
เหตุการณ์มันเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะน้องแก้มปนัดดาออกมาเคลื่อนไหวว่าจังซี่ล่ะพ่อให้ผาน
ครับ
คือเปิดเต็งเข้ามาแบบนี้เนาะเพิ่นว่าบ่เอิ้นเปิดเข้ามาเลยใครก็ไม่รู้จักบอกเขามาขายปลาท่องโกว่าซั่น
อืม อืม
ถ้าหนูบ่อยู่เต็นท์หรือเปลี่ยนชุดจะเป็นยังไงคะเนี่ยว่าซั่นเอาแล้วฮู้ได้จังไดสิไปขายปลาท่องโกว่ามีคนอยู่ในเต็นท์พ่อให้ผานเพราะปกติแล้วแม่นบ่
อืม อืม อืม
เต็นท์ของศิลปินนี่เพิ่นบ่ได้อยู่ตลอดเด้แล้วอันนี้เจ้าของเปิดเข้าไปโดยพลการโดยที่ว่าบ่มีการเอิ้นบ่มีการขอบ่มีการอีหยังทั้งสิ้นแหมเปิดเข้าไปเปิดบูพวกพวกเข้าไปแล้วถ้าบ่พ้อเพิ่นสิเฮ็ดจังไดเกิดเกิดอะไรขึ้น
อืม เปิดบ่พวกๆไปติ อืม
บาดที่นี่ เอฟ ซี แฟนคลับหลังจากเห็นโพสต์นี้ของน้องแก้มปนัดดาเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ก็เข้ามาส่งกำลังใจกันหลายคนมันหลายรูปแบบระวังเอาดีๆเด้อลูกก็มีบางคนบอกว่าจั่งซี้ให้ผ่าน
อืม อือๆว่า
ตีนทรงมันออกมาโลดเพิ่นว่า
เอาเข้าท่าคั่นนี่
อืมจัดก่อนเนาะครับจังคุยที่หลังเพิ่นว่าหากินง่ายแท้ห่วงใยนะแก้มระวังตัวแน่เด้อเพิ่นว่าบางคนก็บอกว่า
แม่น อืม
อีกแล้วตินี่ล่ะช่วงมือสองมือสามมือสี่มือขึ้นหลังนี่ล่ะพยาพาน
ครับ
มีข่าวแบบนี้หลายของหายของเสียเงินหายของของมีค่าหายกันเยอะ
อืม
ศิลปินหมอหล่อหมอลำบางคนก็บอกว่าคนในบอบางคนก็บอกว่าคนนอกบอแต่คนในหรือว่าคนนอกกับบ่รู้ล่ะพยาพานเพราะว่าจับตัวยังไม่ได้จังสิแหม
อือๆ
อ่าบาทที่นี่เป็นจังไดพยาพานว่า
เอา ข้อยก็ว่าจั่งซี้ล่ะเนาะ
ว่าจังได
คือเราเราต้องเบิ่งกันเบิ่งแยงกันเด้อสำหรับหมู่ศิลปินเอออย่าพยายามสมมุติว่าพ้อลักษณะนี้
อืม
อย่างขี้ร้ายก็เอิ้นผู้หลักผู้ใหญ่ก่อน
อืม
เออเอิ้นผู้หลักผู้ใหญ่มามาพูดมาคุยก่อนเพราะว่าถ้าว่ามาขายปาท่องโก๋
อืม อืม
หลังเวทีแล้วสิไปเปิดเต็นท์หาเจ้าของเต็นท์มันดูไม่เหมาะสม
มันไม่ใช่แล้ว
มันดูไม่ไม่เนียน
อืมบ่บ่คือ
ก็ไงคือว่ามันบ่เนียน
บ่คือว่าซั่นเถาะ
บ่คือบ่คือ
อืมบ่คือ
แล้วพื้นที่ด้านหลังของวงหมอลำนี่
อืม
ถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวพี่น้องถือว่าส่วนตัว
พื้นที่ส่วนบุคคลอืม
ห้ามเข้า
อืม
เออเพิ่นก็นโยบายวงเพิ่นก็มีอยู่แล้วแต่ว่าบัดที่นี้โจรมิจฉาชีพ
อืม
แฝงมาในรูปแบบไหนแฝงมาในรูปแบบของพ่อฮักแม่ฮัก
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับ
อืม
ไปเต้นผู้นี้กับว่ามาหาผู้นี้ไปเต้นผู้นี้กับว่ามาหาผู้นี้เออถ้าคนบ่มีเข้าซ้ำกะลอยกับมี
อืม อืม ก็ร้อยพร้อมก็มี แต่ว่าผู้เพิ่นไปโดยความบริสุทธิ์ใจก็มีคือกันแม่นบ่แต่ส่วนมากก็คือนี่ล่ะสิมิจฉาชีพก็สิแฝงมาในรูปแบบแบบนี้ล่ะแม่นบ่ล่ะอืมบาดที่นี่เป็นจั่งใด
ก็เข้าใจแต่ว่า อืม อืม การนั่นล่ะ ก็ต้องหาวิธีป้องกันแต่ว่าอันนี้คือในมุมในในส่วนของน้องแก้มปนัดดาพี่น้อง
อืม เออ
มันบ่สมควรจังไดสมมุติว่าคือน้องว่าน้องเป็นผู้หญิง
อืม
เออกำลังเปลี่ยนชุดแต่งตัวเข้าไปมันมันบ่คือด้วยประการทั้งปวงพี่น้องมันมันบ่เนียน
คือถ้าเพิ่นกินเพิ่นสิออกไปหากินเองดอกแม่นบ่อยากกินลูกชิ้นอยากกินปาท่องโก๋อยากกินข้าวข้าวเหนียวข้าวจี่ข้าวปิ้งข้าวหยังจั่งซี้เพิ่นสิไปหากินเองดอกเพิ่นก็พอมีเวลาไปหากินอยู่จั่งซี้แม่นบ่เปิดเข้าไปโดยพลการนี่คือว่ามันบ่สมเหตุสมผลมันบ่สมควรนั่นล่ะว่าซั่นเถาะ
อืม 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 บ่สมควรบ่สมควร
คือเปิดประตูบ้านเข้าไปแหมเจ้าของบ้านจักสิอยู่บ่อยู่จั่งซี้แหมพอตั้งแต่เปิดเข้าไปถ้าพ้อคนก็ว่าเออข้อยมาขายนั่นขายนี่แต่ว่าถ้าบ่พ้อคนล่ะ
อืม ครับ เออ
มันสิเป็นจั่งใดแม่นบ่
เออ
อ้าวบัดที่นี่น้องแก้มปนัดดาเนาะพี่น้องเนาะศิลปินของสาวน้อยลำเพลินโชว์ออกมาเว้าว่าจั่งซี้ล่ะพี่ผาน
อืม อืมอืมอืม
แต่ข่อยได้ยินข่าวเด้อพี่ผาน
ว่า
ข่อยได้ยินข่าวว่านอกนอกจากน้องแก้มปนัดดามีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแบบนี้แล้วก่อนหน้านี้มีรุ่นพี่วงสองคือกัน
อืมอืมอืม
พี่หมิวรัชดาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์เกิดอีหยังขึ้น
อันนี้แห้งขาดพี่น้อง
แฮงคักแนวใด
สำหรับกรณีของน้องหมิว
อืม
อ่าหรือว่านางยักษ์เนาะอันนี้คือขี้ขโมยเต็มๆพี่น้องก็คือมีคนเห็น
เออ
เอ่อเป็นชายสันทัด
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาสันทัดนี่หมายถึงอีหยัง
น้อยๆเตี้ยๆได้หรอก
อ๋อ
เออ
หุ่นกำลังพอดีว่าซั่นเถาะพอประมาณอืม
พอประมาณคุณพอประมาณออกสีสีเตี้ย
อ
อืมจะน้อยพุ่นละ
ืม อืม
กำลังยางอยู่ละซองซองไฟ
อืม
เออแล้วสักพักดับไฟในเต็นท์เต็นท์ของนางเอกหมิว
เต เอาเปิดเต็นท์เพิ่นเข้าไป
เออ
ไปดับไฟในเต็นท์เพิ่น
ไปดับไฟ
น่ะ
เพื่อว่าสิได้
อืม
สิได้เอาได้ง่ายสิไอ้ที่ว่าปิดไฟ
อ๋อคนสิบ่เห็น
แมนไอ้ที่ว่าปิดไฟนี่ก็คือเข้าไปหาหรือสิ่งของ
อ๋อ
พอดีช่วงนั้นนางเอกหมิว
อืม
เพิ่นทำการแสดงอยู่เทิงอ่า
เวที
เวที
อืม
บัดที่นี่เพิ่นลงมาพอดี
อืม
เพิ่นก็เลยเอะใจเอ้าเต้นข่อยคือไฟมิด
อ่ะ คือมืดแท้บัดนี้
คือเมื่อคือเมื่อก็เลยฟ้าวไปเบิ่ง
เออ เออ
พอจะเปิดเข้าไปพี่น้อง
เป็นจั่งใด
ฮะ
เป็นจั่งใด
มันก็ตื่นนั่นแหล้ว
ไผตื่น
โจร
โอโจร
เออโจรก็เลยบูออกมา
โอ
บัดที่นี่บอกมาซื่อๆจักมาไล่จักโทรศัพท์จักกระเป๋า
้ หอบของคนออกมาพร้อม
หอบออกมานั่นน่ะ
โอ้ยมันเป็นตาสูนเออ
บัดที่นี่นางเอกหมิวนั่น
อืม
คือจะเป็นไผจะคือเขามาในเต็นท์ข่อยยังสั่นสี่เป็นบ่ล่ะ
เอากะแมนตัวเนาะ
อารมณ์ยื้อกันในบัดที่นี่นางเอกหมิวก็ไปดึงเอาของ
เออ เออ
โจรก็ตกใจบัดที่ถึงเราห้องเนาะเออนางเอกหมิวถึงเราห้องเนาะ
อืม อืม อืม
อืมโจรก็เลยตกใจก็เลย
อืม
แล่นหนีไป
โอ้สะแมนข่อยเด้อข่อยผ่าน
หืม
ข่อยบ่ข่อยบ่อันนี้แล้วข่อยโดดขี้ข้อขึ้นก่อนเลยเจ้าไปไสข่อยไปนำวาจั่งซี้แล้ว
หืม อารามตกใจ
อารามตกใจแม่นบ่
อืมเจ้าคิดว่าเจ้าเปิดเต้นเข้าไปขัดพ่อหูอยู่หันเจ้าคิดว่าจะเสียจังได เจ้าฮอดไหลพุ่นแล้วแม่นบ่อันนี้คือโจร
ขโมย แม่นบ่ อ๋อ
เปรียบเทียบ
แล้วสรุปว่าจับได้บ่นี่
ก็หลายๆคนรวมถึงเจ้าหน้าที่ก็ได้ติดตามแต่ว่าก็สรุปแล้วหาบ่พ้อ
อืม หาบ่พ้อ
โจรหนี
โอ้
หนีได้
ยไปเฮ็ดกับผู้อื่นอีกซะเนาะข่อยว่านี่บัดทีนี้สรุปว่าได้อิหยังของนางเอกมิวไปบ่
หือ บ่
บ่
อืม
อืม
เราก็ตกใจจนว่าเราให้
อืม
นางเอกมิวก็ได้
ก็ตกใจแล้วเนาะเอ้า
เออดีว่ามาทันพอดีกับอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าคนมันหลายถ้าสมมุติว่าจังใดจังหนึ่งเนาะคันมันคันเป็นคนบ่หลายเขาอาจสิทำลายเราได้พุ่นเด้
เออ อืม แม่นบ่
โจรเพราะว่าโจรเป็นผู้ชายจังซี่เนาะ
ผู้ชายผู้ชายกับผู้หญิงเนาะ
อันตรายเด้
อ้าวก็ส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะเห็นมือสองมือนี่หลายๆคนก็ส่งเข้ามายายน้อยยายน้อยจะเห็นบ่คลิปนี้อัน
อืม อืม อืม
ที่ขโมยเขาเต้นนางเอกมิวจังซี่แหมแต่ว่าเฮาก็ด้วยหน้าที่การงานหลายอันหลายแนวน่ะเผยผ่านบ่ได้ออกมาเว้าเนาะพี่น้องเนาะก็ถือโอกาสเว้าสำหรับพ่อแต่มาเห็นคลิปของน้องแก้มน้องแก้มเพิ่นโพสต์ว่ามันคลิปดอก
อืมอืม อืม อืม
ก็เลยอ่ะเว้าร่วมกันซะเลยเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์สิว่าคล้ายๆกันมันก็คล้ายเด้
ค่าย
แม่นบ่บุกเขาเต้นเพิ่นถ้าเพิ่นบ่อยู่เต้นล่ะหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
จังซี่แหม
อืม
อืมนี่ล่ะเพิ่นเป็นตาห้ามอยู่เด้ให้ผ่าน
ที่จริงเนาะ
พอตาเพิ่นห้ามแล้วพอตาเพิ่นห้ามแล้วก็ว่าอันนั้นอันนี้จังซี่แหม
อืมอืมอืม
ห้ามไม่ให้เข้าอ่าหลังเวทีจังซี่แหมพอตาเพิ่นบ่ห้ามมันก็เป็นจังซี่ล่ะพอตาเพิ่นห้ามก็ว่าอีกแนวหนึ่ง
ศิลปินข้อข้อด้อยของศิลปิน
แนวใด
ก็คือเกรงใจ
เออ
เกรงใจย่านผิดใจ
อืม
ย่านผิดใจผู้ใดย่านผิดใจหมู่พวกละหนึ่ง
อืม
สองย่านผิดใจ เอฟ ซี แฟนคลับสมมุติว่ามีคนอ้างตัวว่าเป็น เอฟ ซี ผู้นี้ไปหาศิลปินผู้นี้ขันเฮาสิไปถามซอกแซกอันนั้นอันนี้หลายก็ย่านเพิ่นบ่พอใจ
อืม เออ อืม
ไม่พอใจบัดที่นี่เป็นจังไดไปเว้าสู่ศิลปินอีกผู้หนึ่งฟังว่า
อืม
แม่สิเข้ามาหาโตหาเข้ามาก็บ่ได้เออศิลปินผู้นั้นผู้นี้ยากเออต่อไปแม่บ่มาละเด้อ
อืม อืม
บัดที่นี่เอาแทนที่เพิ่นสิเอามาไล่มาให้เพิ่นว่าได้หั่นนี่
เออ
เออเลยบ่ได้ก็เลยเป็นเครียด
อืม อืม
ญาติเครียดผิดตับกัน
เอฟเอ่อศิลปินก็เลยเกรงใจว่าซั่นเถาะ
อืม เกรงใจคันว่าพ่อค้าแม่ค้าแต่ว่าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเคสนี้ถือว่าเป็นเคสตัวอย่างเคสแรกล่ะก็ให้เป็นเคสสุดท้ายผู้ใดที่เข้าไปขายหยังก็ตามหลังเวทีหมอลองหมอลำวงลิกอลิเก
อืม อืม
ไปขออนุญาต
อืม
ผู้มีอำนาจในการตัดสินใจ
อืม
ผู้บริหารวงจังสี่เป็นต้นต้องไปขออนุญาตถ้าบ่อนุญาตถือว่าคุณบุกรุก
อืม
อันนี้คือผมตั้งตั้งไว้เป็นประเด็นไว้
คือถ้าสิเข้าเต็นท์ผู้ใดก็คือเราสิเข้าบ้านเพิ่นนั่นล่ะต้องมีการอ่าเอิ้นฮ้องเอิ้นถามก่อนมีผู้ใดอยู่เต็นท์บ่ข้างในบ่จั่งซี้แหม
อืม อืม บ่แต่ว่าที่จริงบ่สมควรเขาไปขายโดยอย่างยิ่ง
อืม
โดยเฉพาะสิไปย่างหาเอาน้ำเต้นห้าม
อืม
ถ้าอยากขายอีหลีติดต่อทางวงเพิ่นผมสิเอาลูกชิ้นมาขายเด้อมองนี่เออมีผู้ขายไปหรือจังได
อืม อืม
มันก็อาจสิเป็นผลดีกับหนึ่งล่ะอำนวยความสะดวกศิลปินบ่ต้องย่างไปหาซื้อในงาน
อืม
เออแต่ว่าต้องขายเป็นจุดที่เพิ่นอนุญาตหรือว่าถ้าเพิ่นบ่อนุญาตก็ต้องแล้วไป
อืม
ก็อย่าเข้าไป
อืม
ไม่มีกิจห้ามเข้ามองนี่อืมถือว่าเป็นเกียรติกับตัวอย่างเนาะเอ้าเตือนภัยกัน
เอา จังสันละพ่อใหญ่คาน อันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวเนาะพี่น้องเนาะเอามาบอกสู่พี่สู่น้องฟังพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ